กิจกรรมกิลด์ลงเต็นท์ เล่นยังไงทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ จะพาไปแกะนะครับว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรกันบ้าง เพราะว่าหลายๆคนเข้ามาถามกันเยอะมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีการในการเข้ากิจกรรมนะครับ ให้มาที่ Twin Tail หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่ กิจกรรมภายในเลย มันจะขึ้นเป็นกิจกรรมอ่าทางด้านของมังกรสายฟ้านะครับ นี่กิจกรรมของตัวมังกรสายฟ้าที่จานวงอยู่นะ มันจะมีให้เล่นด้วยกันคือวันพุธและวันเสาร์ครับ สามารถเข้าเล่นได้ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับ เวลาไทย จะเข้าเล่นเวลาไหนก็ได้ สะดวกเวลาไหนก็สามารถเข้าไปเล่นได้ แล้วเราก็จิ้มไปเลย นะครับ จะเป็นการ ประชันกิลกลางเต็นท์แบ่งอาณาเขตนะครับ เรียกว่าเป็นการแข่งขันการ กินพื้นที่นะครับ ครอบครองพื้นที่นั่นเอง ใครครอบครองพื้นที่ได้มากกว่า ก็จะได้ของรางวัลที่มากกว่าตามไปด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ว่ากิลของแต่ละคนเนี่ยจะมีความจะมีความขยันขันแข็งมากน้อยแค่ไหน อันนั้นก็แล้วแต่กิลของแต่ละกิลเลย เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ แล้วกดไปที่สีแดงก็จะเข้าไปข้างในเลยอย่างนี้ เข้ามาข้างในภาพไม่สวยไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า เขา ทำให้ภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ นี่นี่คือกิลครับ กิลจานเนี่ยเห็นไหมสีเขียวครับ มีสามสิบแต้ม คือกิลจานไม่ได้ลงเลยนะ นี่สามสิบแต้มครับ กดเข้าดูแผนที่ได้นะ นี่ คือสีไหนมีมากกว่าสีนั้นก็ครอบครองครับ สีเขียวมีอยู่แค่นี้เอง ไม่มีคนอ่าไม่มีคนเข้ามาตีเลย เราก็เข้ามานี่ครับ นี่คือเต็นท์ของเรานะครับ เต็นท์ของเราเราสามารถ เอาตัวของเราเนี่ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อ ยืนเฝ้ากิลได้ ยืนเฝ้าเต็นท์ได้ แต่ว่าเต็นท์เราเนี่ยมีคนเฝ้าอยู่แล้วนะ จานไม่น่าจะลงนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีคนเฝ้าอยู่ สิบสาม คนเลย อันนี้ใช่กิลจานเหรอเนี่ย มันแบ่งแบบไหนก็ไม่รู้นะ ไป แล้วก็เห็นไหมครับ เต็นท์ข้างๆครับ มีศัตรูอยู่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมนิดนึงนะครับ ใช้เป็นทีม พี วี พี นะ ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย มันไม่สามารถปรับตั้งค่าภาพได้ เขา เขาล็อกเรามาเป็นแบบนี้ ก็มาดูที่เต็นท์นี้ครับ เต็นท์นี้มีคนเฝ้าอยู่แค่คนเดียวเอง ขอสะกิดหน่อย โอ้ ต้องตีเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ มันจะมีล็อกเวลาเป็นชั่วโมง นี่ครับ เห็นไหม เห็นเวลาข้างบนไหมครับ ที่มันนับถอยหลังอ่ะ อีกแปดนาทีแปดวิจะเข้าสู่ช่วงการตีได้ นะครับ ประมาณนี้เลย เปอร์เซ็นต์ที่เรามีเนี่ย เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะ พลังงานครับ สามสิบ เนี่ย สามารถซื้อพลังงานเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบ เนี่ย เราเอาไปเฝ้าเต็นท์เราก็จะหมดใช่ไหม งั้นเรามาตีดีกว่า เวลาตีเนี่ย เราใช้แค่ครั้งละสิบครับ เห็นไหม ตีได้สองคนเลย ถ้าเราตีไหว ดังนั้นเดี๋ยวรออีก เจ็ดนาที สี่สิบห้า วินาที เรามาโซยกันดีกว่า มา ตอนนี้เขาก็เริ่มตีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องไปหาแต้มนะ เรามีเวลาตีประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากเริ่มเวลาแล้วนะ อันนี้รู้สึกจะมีคนตีไปแล้วปะ อ่า มีคนตีไปแล้วครับ งั้นเราไปหาเรื่องเต็นท์อื่นครับ <laughs> ช่วงเวลาหาเรื่องครับ งานนี้ ใครเฝ้าเต็นท์อยู่ครับ หุย โห ไม่น่าจะไหวอะตัวเนี้ย ตัวเฝ้าเต็นท์ตัวนี้แน่นมากเลยอะ ลองเดินดูเต็นท์อื่นก่อน เดินช้อปปิ้งครับ อย่างนี้ต้องเดินช้อปปิ้งหาเต็นท์ตี เราอยู่ไหนเนี่ย เราอยู่ขอบเหรอ เต็นท์เมื่อกี้ไม่ไหวนะ ถ้าเต็นท์นี้เนี่ย ถ้าเต็นท์นี้ดูน่าสนใจอยู่นะ ขอลอง ขอลอง test ได้ไหม ตีไม่ได้นี่ มันไม่ขึ้นสีแดงให้ตี หรือว่ามันไม่ช่วงเวลาตีเหรอ อืม เราต้องออกไปด้านนอก <laughs> ถ้าหลงทางเนี่ยขออภัยนะ เพราะว่าจานไม่ค่อยได้เล่นกิจนี้นะครับ กิจนี้เต็นท์นี้ดูเต็นท์นะครับ โอ้โห มีคนกันสิบสามคน นี่ นี่กะ กะว่า ปลอดภัยหายห่วงเลยเหรอ เต็นท์นี้ตีได้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ลุยเลย มา เรามาลองตีกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ใช้ทีม พี วี พี แหละตีนะ หกปีกนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเซตเลยอะ โห หนาอยู่นะ หมายถึงเขาอะ เขาหนาอยู่นะ เกรดเหลือๆเลยเนี่ย อ่า ต้องจัดการตัดแข้งตัดขาเขา จันไม่ชอบ ไม่ชอบหน้าหลงๆ ตัดหน้าไปก่อน ตัดแข้งตัดขา โอเค หายสอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้วนไฟไม่แรงเลยเปลี่ยน ใส่วงแหวนผิดปะวะ ไอ้ถูกแล้วนี่หว่า ถูก โอเค เตอร์หลงก็เก็บครับ ตอนนี้เรามี สี่สิบ แต้ม กิวจันไม่ทำงานเลยเหรอ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จันมาแทนที่เขาแล้วนะ เฮ้ย ตอนนี้ ตอนนี้มีคนเข้ามา เห็นไหม มีคนเข้ามา เขาเรียกว่ามาป้องกันครับ แต้มเราจะเหลือ เก้าสิบ แต้มนะ ยังมีคนป้องกันอยู่อีกเหรอ คราวนี้เขาเปลี่ยนคนนะ ปกติมันไม่น่าจะเห็นคนแบบ น้อยแบบนี้ โห รอบนี้ตึงครับ ตึงแน่นอน ต้องเอาตัวตัดความเร็วมา โอ้โห ไม่เข้า แต่เขามีมู่ไปกับ ทางด้านของ ตัวน่ารำคาญหลายตัว หืมหัวอู่โดนก่อน โอ้โหหลงหลงติดมืออีก ถ้าเมื่อกี้หลงหลงไม่ติดมือยังได้เล่นนะ ได้เล่นบ้างนะ
流转吧，七宝光华，把你变成
ไม่ตันแล้วรอบนี้ ต้องเอาเรื่องความเร็วแล้วล่ะ เกรดเหลือเยอะ ตัวประเด็นมันอะเกรดเกรดมู่ไปอะจริงๆโหถึกมาก ทีมเขาถึกอยู่แล้วนะ ถ้าทีมเซตอย่างเงี้ย และตัวอย่างตัวตัดวงตัดบัฟเราอะก็ไม่มี เพราะว่าตายไปก่อน ต้องตัดปลูกปลูกปลูกกระดูกก่อนดีไหม เกรดเกรดเออหลงไม่มีอ่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องชอบใช้ทริคแนวเนี้ย ปลูกกระดูกเหรอ ตัวน่ารำคาญ อืม ฝนดาวตกพญาหงส์เอาละเหลือสามตัว สามบอยแบนด์หลงหลงเขาติดสตัน
七宝之玉
เราไม่มีเกรดอะแต่ยังใช้เกรดได้อยู่ ไหลเลย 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 เป็นไงล่ะ พลังแห่งการไหล เออหลงสุดยอดลูก ทำดีมาก สมกับที่ เลี้ยงดูปูเสือ อ้าว ยิ่งเพื่อนตายยิ่งเก่งครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย สวยครับ ชนะ กิวเราทำอะไรกันบ้าง ถามก่อน โอเค เต็นท์นี้เป็นของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เข้ามากันเห็นไหม เราเข้ามากันเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปละลานเต็นท์อื่นต่อครับ แต่ว่าพลังงานเนี่ยอย่างที่บอกนะ สามารถซื้อเพิ่มได้ถ้าอยากใช้เพชรนะครับ เนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้ ถ้าไม่ใช้ซื้อเพิ่มเราก็ไปตีเอาแค่เราหมดอะประมาณนี้นะครับ การตีเต็นท์มันมีช่วงเวลาอยู่นะ ก็ดูว่าเวลาถึงเวลาตีเมื่อไหร่ อ่า เดี๋ยวนะ หูเจ็ดร้อย คนนี้ได้ครับ เอาเลยครับ ไม่รู้ว่าตีไว้ก่อนนะ เหมือนว่ากิลไม่ค่อยทำงานแล้วก็เล่นๆของเราไว้ก่อนนะ
七宝真言，必胜。
กายสุวรรณไม่สามารถดูดได้ก็ก็ไม่ต้องดูด เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด กดผิดไปบัฟอะไรให้หัวอู่นะ เอ่อ ตัวประเด็นของเขา ถ้าตัดตัวนั้นไปแล้วก็หมดปัญ หมดปัญหา จัดอันนิ่งแล้วกัน เรื่องฮิวเลือดจะได้ไม่มี สวยตีซ้ำด้วย ความจริงเราเล็งตัวที่มันเก่งกว่านี้ก็ได้นะ
对付女人不需要技巧，烈焰沸腾。
นี่ครับ ก็สวยๆครับ
流转吧，
รอบนี้น่าจะชนะอีก
七宝光华。
เห็นไหมครับ มีการตีกันเกิดขึ้นนะว่าแบบมีคนแพ้คนชนะ อุ๊ย กิลเราเนี่ยโดนเยอะมากเลยนะ เขานับเป็นกิลใช่ไหม ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเลย เต้นนี่เหลืออีกสองคนครับ อ๋อ เป็นน้ำแข็ง โอ้โห ไอ้นี่ยากแน่ครับ นี่เซตเห็นไหม น้ำแข็งครับ ปูกระดูก ไอ้เซตพวกนี้ยากอ่ะ ตีเข้ายากมากครับ บอกเลยว่าหินสุดๆ เรามีแค่เก้าสิบแต้มอยู่เลยไม่ค่อยมีใครทำงานเลยเหรอ ขอแวะมาดูเต็นท์นี้หน่อย เต็นท์นี้มีใครให้เรากระตืบได้บ้าง โอ้โห อันนี้ไม่ได้แน่นอนครับ อันนี้แน่นแน่นอนอ่ะ อันเนี้ย แปดร้อยกว่า ไม่ไหว ประมาณเนี้ย แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับ ดูเต็นท์ชาวบ้านชาวช่องเขา ไปละลานเต็นท์ชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆ แต่ฝั่งเรานี่โดนกันยับๆเลยแต่เหมือนว่าเต็นท์ที่มันไกลอยู่จากส่วนที่เราตีได้เราตีไม่ได้นะ คือประมาณว่าต้อง ต้องแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราจะตีได้เฉพาะตัวเต็นท์ที่มันเราสามารถขยายไปได้อะยิ่งเราขยายไปเราก็ยิ่งตีเต็นท์อื่นได้ เราต้องขยายแบบฐานอำนาจอะแปดร้อยกว่าโอ้คนนี้ตีเขาไม่น่าเข้าอ่ะ คือแบบเห็นดูก็รู้เลยว่าตีไม่น่าเข้าอ่ะ มีปู่กระดูก มีปู่แรด มีน้องน้องน้ำแข็ง มีหลงหลง แล้วก็ยังมีมู่ไปแบบ ไม่ต้องพูดถึงเอ้อหลงที่คอยเก็บคิวเลยอ่ะ ทำไมเต็นท์เราถึง อ่ะ ขอใส่ทีมป้องกันหน่อยละกัน ป้องกันไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็เล่นจนจบเวลาเลย แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูของรางวัล ยิ่งให้ความร่วมมือมาก ยิ่งเล่นมาก ก็ยิ่งได้ของรางวัลที่มากครับ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องยอมรับนะว่า <laughs> ตีไม่ไหวอ่ะ ตีไม่เข้าแน่อ่ะ ลองได้นะ ลองได้รู้เลยว่าไม่ ไม่เข้าอ่ะ คือเห็นสภาพปุ๊บ คือแบบจำยอมอ่ะ แถวบ้านเรียกจำยอมครับ ทำไมมันถึงไม่มีคนมาช่วยกันตีเลย ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นใครเนี่ย ตีคนนี้ไหวนะ แต่ตีไอ้คนซ้ายไม่ได้ แปดร้อยแปดสิบห้าเนี่ย ตีเท่าที่ไหว ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ ไม่ ไม่น่าจะงงกันนะ สำหรับกิจกรรมเต็นท์นะครับ
七宝，
นี่ครับ ข้ามแพทเลย
对付女人不需要技巧。
ข้ามแพทแล้วก็โบกสะบัด
烈焰沸腾
เออหลงเก็บ เออหลงเก็บ
技巧。抗制火环。
ออโต้เลยก็ได้นะ ความจริงก็น่าจะชนะอยู่แล้ว ตอนนี้แต้มเหลือสามสิบเองเหรอ ไม่ทำงานกันเลย เซิร์ฟนี้ โอ้โห โดนรัวๆครับ เรียกว่าโดน โดน raid โดน raid บ้านรัวๆนะ เหมือนว่าเอาตัวไปกันไว้ที่บ้านใหญ่กันซะหมดเลยนะ เอาจริงๆ เนี่ย กันบ้านใหญ่ไว้อะ ตีไม่เข้าอ่ะ เนี่ยเห็นดูรู้เลยอ่ะ มู่ไปเนี่ยต้องปั้นแล้วอ่ะ ถ้าจะเล่นเซตแนวแบบสู้กับคนอ่ะ เป็นตัว เป็นตัวที่แบบ โอ พี มาก ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่งงอยู่ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีได้ เดี๋ยวก็มาลุ้นรางวัลตอนจบเอาแล้วกันว่าแต่ละคนจะได้อะไรกันบ้าง ประมาณนี้เด้อ แล้วก็สมมติว่าเราอยากจะหาการตีนะครับ สามารถดูได้ที่มุมขวาเห็นไหม ที่มีรูปหอสีอยู่อะ เราเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยสีแดงเนี่ยคือของคนอื่นเขา เราสามารถกดไปเพื่อที่จะไปตีได้นะครับ เนี่ยกดหอสีแดงไปปุ๊บ มันก็จะนำทางเราเอง เราไม่ต้องเดินเองนะ เมื่อกี้จารย์พาเดินชมนะครับ เจอแต่เซตแนวเนี้ย ขอลองสักตั้งจะไหวไหม จารย์ว่าไม่ไหวอ่ะ ดูก็รู้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับกิจนี้ ขยันหน่อยก็เนี่ยครับ ซื้อเพชรเยอะๆเพิ่มแล้วก็ไปตีตีตี ทั้งตีละกัน ทั้งตีละกัน เห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีคน ไม่มีคนกันเลยครับ ของ ของ อ่า ของเราอ่ะ อันนี้มี มีสามคนที่กันอยู่ อันนี้มีแค่คนเดียว แต่ว่าเป็นคนเดียวที่ไม่น่าจะมีใครอยากจะตี แล้วก็เป็นสามคนที่กัน น่าจะแน่นอยู่แล้วนะ สามคนนี้ไม่น่ามีใครตีเข้า แต่ว่าเราจะขยายอาณาเขตไม่ได้เท่านั้นเอง กิลอื่นเขาตีกันสะบึ้มสะบ้ามเลย สีอื่นอะ สีเขียว สี่สิบห้าสิบแต้มแบบเหมือน เน้นแบบเก็บหอมออมริบหรือไงก็ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้พอน่าลุ้น เดี๋ยวขอลองสักหนึ่งดอก โห เล่นกายสุวรรณด้วย แรงไหม โห ยังแรงอ่ะ เอาซื้อขาตายแน่นอนครับ เออหลงนี่ไง
七宝，蓄力，对付你不需要技巧。灼烧之之风吧，烈焰沸腾。
โห ถึก ถึกแบบถึกโคตรๆ โห เธอของเขาทั้งนั้นเลย อันนี้ต้องจำยอม
对付你不需要技巧。
把你变成焦炭，化为灰烬吧！
โอ้ทำไมมันเร่ง turn แบบ ไม่ได้เบาไม้เบามือเลย เราจะเป็นวัน หนึ่งเก็บหกหรือเปล่าครับ หลงหลงครับ ตัวน่ารำน่ารำคาญครับ เล่นไปก่อนเลย เล่นไปก่อนเลย เป็นไงล่ะ อ้าวอาจารย์เออหลงเขาเป็นเก็บ stack นะเอ้ยเราติด stun ครับ เพราะว่าเราฆ่าหัวอูไง เมื่อกี้ลืมคิดไปถือว่าพลาดไปครับ แต่ว่ามันไหลไปเองไง คือหัวอูเนี่ยมันเวลาเราฆ่าเขาเนี่ยทำให้เราติด stun หนึ่ง turn ได้นะ จุดพลาด <coughs> อ่ะเมื่อเราเล่นจบแล้วนะครับ ของรางวัลก็จะเข้าอยู่ที่จดหมายของเราเลย นี่เห็นไหมครับ อันดับสาม นี่วงแหวนห้าหมื่นปีวงหนึ่งแล้วก็เหรียญนะครับตอนนี้ก็จะเป็นวงแหวนกระดูกวิญญาณภายนอก สองชิ้นวงแหวนห้าหมื่นปีหนึ่งชิ้นแล้วเป็นลูกแก้วแล้วก็เป็นเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะ กิจกรรมนี้ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลย